ครับสมุทรสงครามหรือเมืองแม่กลองนะครับเป็นเมืองแห่งความสุข ที่มีความอุดมสมบูรณ์เพราะว่ามีฐานทรัพยากรทางธรรมชาติที่หลากหลายอย่างน่าอัศจรรย์นะครับแล้วก็เป็นเมืองที่มีระบบนิเวศแบบสามน้ำคือมีน้ำจืดน้ำกร่อยน้ำเค็มนะครับ เมื่อพูดถึงมะพร้าวเนี่ยก็ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัดสมุทรสงครามของเรานะครับ ถ้าเราขึ้นเก็บภาพบนมุมสูงเราจะเห็นได้ว่าเมืองสมุทรสงครามเนี่ยเต็มไปด้วยต้นมะพร้าวนะครับซึ่งเรามีมะพร้าวทั้งจังหวัดเนี่ยทั้งมะพร้าวแกง มะพร้าวน้ำหอมแล้วก็มะพร้าวที่เอามาทำน้ำตาลเนี่ยนะครับรวมๆแล้วเกือบ เจ็ดหมื่น ไร่ซึ่ง เจ็ดหมื่น ไร่เนี่ยก็มีมูลค่าทางเศรษฐกิจปีหนึ่งกว่าพันล้านบาทนะครับ จากน้ำตาลจากมะพร้าวที่เรามีอยู่หลายอย่างเนี่ยนะครับที่สำคัญก็คือว่าอาชีพการทำน้ำตาลมะพร้าวแม่กลองเนี่ยเป็นอาชีพที่สำคัญที่มีการสืบสานจากบรรพบุรุษมายาวนานกว่า สองร้อย ปีนะครับ น้ำตาลมะพร้าวแม่กลองเนี่ยเป็นน้ำตาลขึ้นชื่อนะครับที่ คนไทยทั้งประเทศเนี่ยรู้จักนะครับในช่วงที่มีการเคี่ยวตาลในแต่ละวันนะครับเมื่อขับรถผ่านก็ดีหรือพายเรือผ่านในชุมชนที่เขามีการเคี่ยวตาลก็ดีจะได้กลิ่นหอมคุ้งของน้ำตาลมะพร้าวแท้แม่กลองครับ
การทำน้ำตาลมะพร้าวนะครับข้อสำคัญก็คือว่าต้องมีความเข้าใจ เราต้องไปเลือกดูนะครับว่าตามงวงที่มันหรือว่าจันทร์บ้านเราเรียกงวงเราต้องไปดูสังเกตให้เป็นก่อนนะครับว่างวงที่เราจะใช้ในการทำน้ำตาลมะพร้าวเนี่ย มันจะต้องไม่แก่และก็ไม่อ่อนจนเกินไป สังเกตง่ายๆถ้าคนยังไม่เคยเป็นตัวการก็จะดูที่ลายงาใต้ท้องนะครับถ้ามีลายงาจนกระทั่งยังไม่มีปุ่มขึ้นโคนงวงนะครับตรงนั้นให้ปาดหัวนะครับพอปาดหัวเสร็จแล้วก็จะใช้เชือกโน้มลงมาประมาณสักสี่ห้าวันนะครับพอก้มให้งวงมันก้มเพื่อจะได้เอากระบอกตรงนี้ครับไปรองน้ำตาลนะครับเพราะฉะนั้นขั้นตอนสำคัญต้องดูที่ว่า กระบอกต้องสะอาดงวงต้องไม่เป็นหนอนนะครับแล้วก็จะได้น้ำตาลที่มีคุณภาพนะครับ มาถึงกระบวนการการที่ว่าได้น้ำตาลมาแล้วนะครับ เราก็จะเอาเข้ามาสู่เตาเคี่ยวตาลโดยการที่นำน้ำตาลเนี่ยนะครับมาเทที่เตาเคี่ยวน้ำตาลนะครับ แล้วก็ใช้กระชอนกรองเอาไอ้เศษผงเศษพยอมที่อยู่ในกระบอกนะครับมันก็จะมีพวกผึ้งพวกอะไรในกระบอกเนี่ยกรองให้สะอาดซะก่อนแล้วก็ใช้เวลาในการเคี่ยวน้ำตาลตั้งแต่เป็นน้ำเนี่ย พอเคี่ยวเรื่อยไปจนกระทั่งมันปุดเป็นเหมือนกับเหนียวเป็นเขาเรียกว่ายางมะตูมอ่ะเราก็ต้องคอยหมุนเพื่อไม่ให้ไฟที่มันลุกอยู่ใต้กระทะนะ มันไหม้ข้างกระทะเพราะเราหมุนเรื่อยไปหมุนเรื่อยไปจนกระทั่งฟองมันรวมอยู่ตรงกลางจนหมดฟองนะครับเราก็ยกขึ้นมายกขึ้นมาแล้วเราก็กรองให้มันสะอาดขึ้นไปอีก ในเมื่อกรองเสร็จแล้วเราก็ใช้เป็นเครื่องปั่นเพื่อประหยัดแรงงานขึ้นนะครับเมื่อได้ที่แล้วเราก็นำไปบรรจุ แล้วแต่บรรจุภัณฑ์นะครับขั้นตอนก็คงมีแค่นี้นะครับ
เมื่อพูดถึงน้ำตาลมะพร้าวแท้แม่กลองนะครับในปัจจุบันนี้นะครับได้มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์หลายตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นก้อนเป็นเม็ดเป็นเกล็ดเป็นผงนะครับแล้วก็เป็นไซรัปนะครับที่ทำให้สะดวกต่อการนำไปใช้นะครับในขณะนี้เนี่ยจังหวัดสมุทรสงครามของเรานะครับได้ส่งเสริมให้นำผลิตภัณฑ์จากน้ำตาลมะพร้าวแท้แม่กลองเนี่ยไปใช้ในหลายส่วนด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวอาหารหวานนะครับแล้วก็เครื่องดื่มต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งกาแฟเนี่ยครับเป็นสิ่งที่สามารถนำมาใช้ได้อย่างดีนะครับ ขณะนี้เนี่ยสมุทรสงครามเราได้ส่งเสริมให้ร้านกาแฟร้านที่อยู่แหล่งท่องเที่ยวเนี่ยได้นำผลิตภัณฑ์น้ำตาลมะพร้าวแท้แม่กลองมาใช้กับเครื่องดื่มโดยเฉพาะกาแฟก็เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า น้ำตาลมะพร้าวแท้แม่กลองเนี่ยมีคุณค่าทางอาหารที่เป็นประโยชน์กับร่างกายนะครับ ที่สำคัญก็คือว่าดัชนีความหวานของน้ำตาลมะพร้าวแท้แม่กลองเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า ถ้าเทียบกับน้ำตาลทรายหรือน้ำตาลตลาดเนี่ยที่มีดัชนีความหวานเนี่ยถึงหนึ่งร้อยหมายความว่าเมื่อเราทานกาแฟทานน้ำตาลเข้าไปในปริมาณที่ใกล้เคียงกันนะครับการดูดซึมเข้าร่างกายเนี่ยปริมาณน้ำตาลในกระแสเลือดการกินน้ำตาลมะพร้าวแท้เนี่ยจะต่ำกว่าประมาณสามเท่าน้ำตาลมะพร้าวแท้แม่กลองเนี่ยจะมีกลิ่นที่หอมละมุนนะครับแล้วก็เวลาเราทานเนี่ยจะสัมผัสได้กับความหวานที่เป็นหวานมันนะครับแล้วก็รสชาติเนี่ยกำลังดีนะครับแล้วก็ด้วยคุณค่าทางอาหารของน้ำตาลมะพร้าวแท้แม่กลองเนี่ยเราจึงอยากจะเน้นย้ำว่า น้ำตาลมะพร้าวแท้แม่กลองเนี่ยเป็นมิตรกับสุขภาพครับ
สำหรับการส่งเสริมการผลิตน้ำตาลมะพร้าวแท้ของจังหวัดสมุทรสงครามนั้นนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดสมุทรสงครามได้รับงบประมาณโครงการแก้ไขปัญหา เยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับ มาดำเนินการโครงการส่งเสริมฟื้นฟูการผลิตน้ำตาลมะพร้าวแท้เพื่อพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ซึ่งโครงการดังกล่าวมีกิจกรรมที่สำคัญ สาม กิจกรรมหลักๆ ได้แก่ กิจกรรมที่หนึ่ง การส่งเสริมให้เกษตรกรผลิตน้ำตาลคุณภาพ ก็จะสอนให้เกษตรกรผลิตน้ำตาลใสให้ได้คุณภาพให้ตรงกับความต้องการของตลาด ซึ่งมีเกษตรกรร่วมโครงการทั้งหมด สองร้อย คน กิจกรรมที่สอง กิจกรรมการผลิตน้ำตาลมะพร้าวแท้ในรูปก้อน ผงและก็ไซรัปซึ่งมีวิสาหกิจชุมชนที่ร่วมโครงการทั้งหมด ยี่สิบ วิสาหกิจชุมชน กิจกรรมที่สาม กิจกรรมพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ก็จะคัดเลือกวิสาหกิจชุมชน ให้เหลือ ห้า วิสาหกิจชุมชน เพื่อพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ซึ่งประกอบด้วย วิสาหกิจชุมชนเพียรหยดตาลที่อำเภอเมือง วิสาหกิจชุมชนผลิตน้ำตาลปลอดสารคลองเก่าที่อำเภอเมือง วิสาหกิจชุมชนผลิตมะพร้าวครบวงจรเหมืองใหม่ที่อำเภออัมพวา สี่ วิสาหกิจชุมชนบ้านตันหยงเกษตร สายหวานอำเภอบางคนที ห้า วิสาหกิจชุมชนบ้านสารพีอำเภอบางคนที ซึ่งทั้งห้าวิสาหกิจชุมชนเราได้พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรหรือว่าประชาชนทั่วไปเชิญมาเที่ยวนะครับ จุดท่องเที่ยวเชิงเกษตรของเรานะครับ ท่านจะได้เรียนรู้ในเรื่องของการผลิตน้ำตาลมะพร้าวแท้ในรูปของก้อนไซรัปผงนะครับ แล้วก็ท่านสามารถที่จะเลือกซื้อสินค้ามีคุณภาพจากจุดท่องเที่ยวได้ทุกจุดนะครับ ตอนนี้พร้อมแล้วสำหรับจุดท่องเที่ยวทั้งห้าจุดครับ